This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Bluebik Talk Podcast Podcast ที่จะพาไปพูดคุยกับ Talent จากทีมต่างๆของ Bluebik มาร่วมแชร์มุมมองและ Insight จากการทำงานที่น่าสนใจ เพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ พูดถึงการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ เราผ่านกันมาหลายยุคหลายสมัยนะคะ ความสะดวกสบายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ web banking mobile banking จนกระทั่งล่าสุด หลายๆธนาคารเริ่มหันมาเอาจริงเอาจังกับเรื่องของ Virtual Banking หรือว่าการจัดตั้งธนาคารพาณิชย์แบบไม่มีสาขากัน เทรนด์นี้จะส่งผลดีผลเสียอย่างไร แล้วก็จะทำให้ธนาคารต้องเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องใดบ้าง พูดคุยกันเลยกับพี่พลพลสุธี Director จาก Bluebik Titan ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พล
สวัสดีครับ
ตอนนี้หลายคนพูดกันหนาหูมากๆค่ะ เรื่องของ Virtual Banking นะคะ พี่พลช่วยสรุปหลักการทำงานให้ฟังสั้นๆนิดนึงค่ะว่ามันทำงานยังไง
ครับ
แล้วก็มันมีความแตกต่างจาก การทำธุรกรรมแบบ Web Banking แล้วก็ Mobile Banking ยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อรูปแบบของธนาคาร ที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับก็จะเป็นธนาคารที่มีจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องของการที่เขาจะต้องตั้งสำนักงานหรือว่าสาขานะครับแล้วก็มีการ เปิดให้ลูกค้าเข้าไปเปิดบัญชีหรือว่าเอ่อสมัครผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับก็จะเริ่มต้นมาจากเอ่อในในลักษณะของที่เป็น brick and mortar ก็คือว่าเป็นเป็น physical location จริงๆนะครับทีนี้ด้วยการมาของอินเทอร์เน็ตเมื่อนานมาแล้วนะครับก็เลยมีที่มาของ internet banking นะครับเเราก็ เริ่มมีคนที่ อยากได้ความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับก็มาใช้งาน internet banking ก็คือต้องเอาบัญชีนะครับข้อมูลในบัญชีเดิมนะครับหรือว่าข้อมูล ฐานข้อมูลลูกค้าเดิมที่อยู่ที่ธนาคารสาขาต่างๆเนี่ยมาอยู่โลกของอินเทอร์เน็ตก็เป็น internet banking ใช้งานผ่านเว็บไซต์แล้วก็มีอีกยุคหนึ่งที่ผ่านเปลี่ยนผ่านมาเป็นคนใช้มือถือกันมากขึ้นนะครับก็เป็น
อืม
mobile banking นะครับแต่ว่ามันก็เป็นการส่งต่อไม้กันมาว่าจากเว็บก็โอนย้ายข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเป็นลูกค้าคนเดิมแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินไม่ว่าจะเป็นโอน จ่ายหรือว่าทำเรื่องของ เอ่อ การควบคุมการชำระเงินต่างๆนะครับ ผ่านตัว Mobile Application ครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรายังสามารถจะติดต่อกับธนาคารทั้งในรูปแบบของออนไลน์ก็ในรูปแบบของออฟไลน์ที่เป็นสาขาได้ใช่ไหมครับ แต่
อืม
ในปัจจุบันนี้ เอ่อ แนวโน้มที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขา เขามองเห็นว่า เอ่อ มันจะมีการเติบโตหรือว่ามีวิวัฒนาการจากรูปแบบเดิมนะครับ ที่ว่าจำเป็นต้องมีสาขาก่อน แล้วถึงจะมาใช้งานผลิตภัณฑ์ออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ก็ทำเป็นแบบทั้งหมดเนี่ยเป็น Digital First นะครับ
อืม
ก็คือหมายถึงว่าไม่มีสาขาไปเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ย เอ่อ ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาติดต่อธนาคารนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์
อืม
มายืนยันตัวตนนะครับ มาเปิดบัญชี มาสมัครใช้ เอ่อ ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าต่างๆ ที่ธนาคารมีให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์แบบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีเนี้ยมันก็จะมีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งอุปสรรคที่เดี๋ยวเรามาพูดกันในวันนี้ครับ
อืม อืมแล้วไอ้การที่มันไม่มีสาขาเนี่ยมันมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างอะคะ
เมื่อสักประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ต่ำๆว่า ห้าหก ปีที่แล้วแล้วกัน
อืม
จริงๆมี มีเทรนด์ที่ผม อ่า อ่านมา เขาบอกว่าธนาคารน่ะจะลดสาขาลง อ่าเป็น
อืม
เป็นสักครึ่งหนึ่งเลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดมีร้อยสาขาก็จะเหลือ ห้าสิบ สาขา ก็เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นแล้ว เอ่อ ในประเทศไทยก็ทยอยเรียกว่ามีการ adopt ตัว ตัวไอเดียเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะได้เห็นจากในปัจจุบันแล้วว่าสาขาของธนาคารอาจจะลดบทบาทลงไป แล้วแต่ละคนก็อาจจะเข้าไปทำธุรกรรมที่สาขาลดลงนะครับ
อืม
ทีนี้พอการเข้าไปทำธุรกรรมที่สาขาลดลงแล้วเนี่ย มันทำให้ เอ่อ เป็นข้อดีของธนาคารที่ว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของ operating cost หรือว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับ ที่ต้อง อ่า สมมติว่าเขา เอ่อ ไม่ได้ซื้ออาคาร ไม่ได้ซื้อพื้นที่ตรงนั้นใช่ไหมครับ เขาก็ต้องจ่ายค่าเช่า เขาก็ต้องจ้างพนักงาน เขามีค่าน้ำค่าไฟ มีค่า เอ่อ ระบบต่างๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าในมุมของธนาคารเองเนี่ยก็เป็นข้อดีที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าส่งผลกระทบเชิงบวกมายังลูกค้าด้วยนะครับ จะสังเกตว่ามันมีช่วงคาบเกี่ยวอยู่ยุคนึงที่เราใช้ internet banking แต่ว่าเรายังต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงิน
อา
นะครับ จะโอนเงินต่างธนาคารจะโอนเงินข้ามเขตไปบัญชีที่เปิดอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยมีค่าธรรมเนียม สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาทนะครับ
ค่ะ
พอธนาคารลดค่าใช้จ่ายส่วนนั้นได้เนี่ยก็เลยเป็นโอกาสที่เขาจะมาสร้าง สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้านะครับ โดยการที่
อืม
ตัดค่าธรรมเนียมทิ้งนะครับ มาร่วมกัน ทำสิ่งที่สิ่งที่ตอบโจทย์ แล้วก็สิ่งที่ให้บริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป็นมุมที่ว่าหลังจากที่ลดค่าใช้จ่ายก็จะมาส่งผลดีต่อลูกค้าด้วย แต่ในมุมของ virtual banking เนี่ยก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนั้นอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นมาก็คือไม่จำเป็นต้องตั้งสาขาเพื่อให้บริการลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า ในส่วนของเงินทุนนะครับ ก็จะมาลงในเรื่องของ customer experience หรือว่าประสบการณ์ของลูกค้านะครับ
อืม
สามารถจะเอาไปเรียกว่าออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มันตอบโจทย์ความต้องการนะครับ ของกลุ่มลูกค้าที่เขาพยายามจะจะมุ่งเป้าไปนะครับ ต้องต้องมองภาพก่อนว่าจริงๆ virtual banking เนี่ย เอ่อถ้านึกเร็วๆเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคงไม่ใช่กลุ่มที่เป็น กลุ่ม Baby Boomer Gen X อะไรเท่าไหร่ เพราะว่า กลุ่มพวกนั้นเนี่ยเขาจะมีความคุ้นชินอยู่แล้วว่า ถ้าเปิดบัญชีต้องได้เล่ม นะครับ
อา
ถ้า ถ้าจะติดต่อเนี่ยต้องไปสาขานะครับ มันจะมีความคุ้นชิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมองว่าตอนนี้เขาอ่ะเอ่อ virtual banking เนี่ยเขา target เขา target แบบ Gen Y
อื อ ๆ
Gen Z นะครับ หรือว่าเป็นยุคใหม่เลยนะครับ
อืม
ที่ที่มีความ เอ่อเรียกว่ายอมรับต่อการเปลี่ยนแปลงได้ได้มากหน่อย แล้วก็เอ่อสามารถจะเติบโต พร้อมกับกระแสของของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยก็ต้องมีการสร้างออกแบบให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับ ต้องการ ความรวดเร็วในการให้บริการต่างๆนะครับ แล้วก็เวลาที่จะทำเรื่องของ การทำการตลาดต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นการตลาดแบบที่ เรียกว่าคัดสรรมาที่เหมาะสมกับลูกค้ากลุ่มนั้นๆรายนั้นๆนะครับโปรไฟล์แบบนั้น แบบเฉพาะตัวนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการตลาดแบบเฉพาะตัวที่ที่ต้องตรงจุดแหละก็จะไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
attention นะครับไม่ได้ awareness อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ
อืม
กลุ่มของ ตัวสินค้าและบริการที่จะต้องมา มา target นะครับให้ให้ตรงจุดมากขึ้น
อืม
แล้วก็เราก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ที่ตอบโจทย์ความต้องการนะครับของเรามากขึ้น ทีนี้มองในแง่ข้อดีอีกอีกมุมหนึ่งก็คือว่า แน่นอนว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะออกใบอนุญาตในช่วงขั้นต้นนี้นะครับแค่สาม สามธนาคารที่เป็น virtual banking
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ย ธนาคารเดิมนะครับอาจจะกระโดดลงมาเล่น แต่ต้องต้องตั้งเป็น เรียกว่าเป็นบริษัทใหม่นะครับอาจจะร่วมทุนกับเทคโนโลยีนะครับอาจจะร่วมทุนกับบริษัทในอุตสาหกรรมอื่นๆแต่ว่าธนาคารเดิมเนี่ยเขาไม่สามารถจะอยู่ดีๆมาทำ
อา
virtual banking ได้
ค่ะ
ทีนี้ มันก็เป็นแรงกดดันครับให้ธนาคารเดิมเนี่ยเขาต้องปรับตัวนะครับ
อืม
ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าธนาคารในประเทศไทยเนี่ยปรับตัวกันมาไกลมากแล้วนะครับ
ค่ะ
มีรุ่นพี่ผมมาจากที่ต่างประเทศนะครับเขาค่อนข้าง ประหลาดใจมากเพราะเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยอย่างน้อยก็ประมาณสัก
อา
ก็กลับมาเมืองไทยกิน เขารู้สึกประหลาดใจกับเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่ารูปแบบที่เราใช้ในการเงินการธนาคารในประเทศไทยเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะหลังๆเนี่ยที่หลายคนปรับตัว
อืม
เรื่องของการใช้เรื่องของพร้อมเพย์นะครับ
อืม
สแกนจ่ายโอนกันง่ายเหลือเกินนะครับบางทีประเทศที่เป็นประเทศ ที่เขาบอกว่าเป็นประเทศ โลกที่หนึ่งนะครับที่พัฒนาแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ก้าวล้ำเท่ากับสิ่งที่เรามีเราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นถึงกระแสที่ว่าถ้าทุกคนเริ่มตอบรับกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่
อืม
Virtual Banking นำมาให้บริการกับตลาดเนี่ย แน่นอนว่าผู้เล่นเดิมก็ต้องปรับตัวไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อดีในมุมของ
อืม
เราในฐานะผู้บริโภคที่จะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้น
อืม อะ ผู้บริโภคเห็นข้อดีแน่นอนแหละในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ ๆ แล้วก็จะมีความ personalize มากขึ้น แต่สำหรับสถาบันการเงินเอง ในฐานะที่เราคลุกคลีอยู่ในแวดวง Cyber Security เนี่ย เรามองว่าสถาบันมีโอกาสจะตกอยู่ในความเสี่ยงประเภทใดบ้าง และเขาควรจะรับมือยังไงคะ
เดิมทีเนี่ยถ้าเป็นธนาคารในรูปแบบเดิมเนี่ยเราจะต้องมีการ ทำเขาเรียกว่า เค วาย ซี หรือว่า Know Your Customer หมายถึงว่า
อืม
ลูกค้าต้องไปพิสูจน์ยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เรา บอกว่าเราเป็นหมายถึงว่าถ้าผมชื่อพลสุธีเนี่ยเขาจะต้องดูหลักฐานว่าคุณมีบัตรประชาชนคุณมีใบขับขี่หรือว่ามีเอกสารทางราชการที่ยืนยันตัวตนมาว่าคุณเป็นคุณจริงๆนะครับก่อนที่จะมาเปิดบัญชีที่มาของรายได้คุณเป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของการฟอกเงินต่างๆนะครับมันก็จะมีกระบวนการตรงนั้นแต่ทีนี้ความท้าทายของ
ค่ะ ค่ะ อืม
Virtual Banking ก็คือว่าเขาไม่มีสาขานะครับ
อืม
เขาเรื่องของ Physical Touch Point มันหายไปหมายความว่าเขาอาจจะต้องไปพึ่งผู้ให้บริการอื่นๆที่ทำเรื่องของ เค วาย ซี นะครับปัจจุบันนี้
ค่ะ
เราอาจจะเคยเปิดใช้งานแอปเป๋าตังแล้วกันแอปเป๋าตังเนี่ยเราก็ต้องไปที่จดลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนนะครับโดยการที่เราจะต้องเอาบัตรประชาชนเราไปสแกนนะครับหรือว่าเราจะต้องไปถ่ายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเราต้องหันซ้ายหันขวาเพื่อที่จะเก็บเรียกว่าเป็น
อา
biometric ของของ
อา
ตัวตนของเรานะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเอ่อ
ค่ะ
การควบคุมความเสี่ยงนะครับว่า
อืม
คนที่เข้ามาสมัครบริการเป็นลูกค้าหรือว่ามาเปิดบัญชีเนี่ย เอ่อยืนยันตัวตนมาด้วยความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
สิ่งที่ที่เราจะได้เห็นนะครับสำหรับ virtual banking ที่ที่กำลังจะมาถึง
อืม
นะครับแล้วการยืนยันตัวตนเนี่ยจะจะ ป้องกันหรือว่าลดความเสี่ยงเรื่องของการปลอมแปลงตัวตนได้อย่างไรนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า
อืม
ในเว็บ ในในเพจ Facebook ของ Titan เองเนี่ย เราก็พูดถึงเรื่อง Deep Fake อยู่นะครับหมายความว่าถ้าเรามีวิดีโอของคนที่เราอยากจะปลอมตัวไปเนี่ย มีเทคโนโลยี Deepfake ที่ สามารถจะปลอมได้ทั้งหน้าทั้งเสียงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ
โอ้โฮ
ที่จะเหมือนกับทำทำให้ เอ่อเราทำให้รูปวิดีโอต่างๆเนี่ยมันมันเหมือนกับตัวจริงพูดเลยนะครับ อันนั้นก็ต้องต้องระวังในเรื่องของความเสี่ยงตรงนั้น
อืม
แล้วก็เอ่อ เรื่องธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากการยืนยันแล้วนะครับ มีการเปิดใช้งาน มีการจ่ายเงินโอนเงินต่างๆเนี่ยเอ่อเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆ ก็จะต้องมีเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็กระบวนการที่ใช้ในการตรวจสอบเรื่องของการทำทุจริตต่างๆ ว่ามันจะไปเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ เพราะเราก็เห็นถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์ในปัจจุบันว่ามีการรับจ้างเปิดบัญชีกันมาก แล้วบัญชีต่างๆเหล่านั้นที่เขาเรียกกันว่าบัญชีม้าเนี่ยก็ถูกเอาไปใช้อยู่ในกระบวนการของอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม อา ค่ะ
นอกเหนือไปจากเรื่องของเอ่อความเสี่ยงทางด้านทางด้านการเงินที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็จะมีความเสี่ยงทางด้านเทคโนโลยีที่ที่ต้องระวังนะครับ
ค่ะ คนที่จ้องจะโจมตีแน่นอนว่าได้เปรียบกว่าคนที่แบบต้องรับมืออยู่แล้วแหละ ถ้าอย่างงั้นสถาบันการเงินเองในฐานะที่จะต้องเป็นผู้รับมือเนี่ย เราสามารถที่จะสร้าง Virtual Banking Platform ยังไงที่จะออกมาแล้วแบบดี หัวใจสำคัญคืออะไรบ้างคะที่จะต้องคำนึงถึง
ครับ จริงๆหัวใจสำคัญถ้าเราพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน สะดวกสบายเข้าถึงง่ายตอบโจทย์ ลูกค้าถูกไหมครับ ทีนี้จะทำอย่างไรนะครับให้มันยังมีความ
ค่ะ
เอ่อน่าเชื่อถือรักษาความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการพิสูจน์ยืนยันตัวตนความถูกต้องของธุรกรรมต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเราจะได้เห็นมากขึ้นในเชิงของการผนึกกำลังหรือว่าการทำงานร่วมกันระหว่าง
ค่ะ
เอ่อ ธนาคาร
อืม
นะครับกับบริษัทในอุตสาหกรรมอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับที่จะมานำเทคโนโลยีต่างๆมาเพื่อตอบโจทย์เอ่อ
ค่ะ
balance ระหว่าง Customer Experience กับตัว Security ตรงนี้นะครับ
อืม พี่พลมองว่าในฐานะลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ย เขาควรจะต้องตระหนักหรือว่าเพิ่มความระมัดระวังในจุดใดไหมคะ กับการที่จะใช้งาน Virtual Banking
ถ้าเป็นในมุมมองของผู้บริโภคเองนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะครับ
อืม
ว่าเราจะต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ที่มักจะถูกใช้ในการติดต่อสื่อสารกับทางสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารต่างๆนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นช่องทางหลักที่ธนาคารจะใช้ในการสื่อสารแล้วก็ยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นเป็นลูกค้าตัวจริงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของอีเมลนะครับ เราตั้งรหัสผ่านดีหรือยัง มีการเอ่อตั้งการยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอนแล้วหรือยังนะครับ เราดูแลในเรื่องของ
อืม
Basic Security ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเรื่องของโทรศัพท์ของเรานะครับเราก็ดูแลความปลอดภัยโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับจะไปโหลดแอปนอก App Store Play Store หรือว่าไปให้สิทธิ์อะไรที่ไม่ไม่จำเป็นนะครับอันนั้นก็เป็นเบื้องต้นว่าช่องทางหรือว่าเรียกว่าเป็นเป็นหนึ่งในหนึ่งใน
อืม
factor ของการยืนยันตัวตนของเราเนี่ยเราอย่าลืมเรื่องที่เป็นอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์ที่มักจะถูกใช้
ค่ะ
กับสถาบันการเงินว่าบริษัทไหนก็ตาม
อืม สำหรับ Bluebik Titan เองเรามี plan ที่จะออกบริการใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับโอกาสทางธุรกิจที่จะเข้ามามากมายในอนาคตไหมคะ
ครับจริงๆเอ่อ Bluebik Titans เองเราเนี่ยเรามีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษากับสถาบันการเงินแล้วก็ธนาคารนะครับเอ่อในในหลายๆโอกาสก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็มองว่ามองเห็นโอกาสว่าในส่วนของการมาถึงของ
อืม
Virtual Banking เนี่ยเราน่าจะเอ่อมีโอกาสนะครับได้เข้าไปเป็นที่ปรึกษาในมุมมองของในเรื่องของการวางแผนทั้งในมุมของ business strategy business growth นะครับทำในเรื่องของ go to market ทำในเรื่องของเอ่อ data analytics นะครับเพราะว่าการจะสร้างผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับแล้วก็ตรงเป้าหมายเนี่ยก็จะต้องมีการเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆรวมไปถึงเรื่องของ security ด้วยที่เป็น part หนึ่งที่สำคัญที่จะมาส่งเสริมเรื่องของความน่าเชื่อถือความมั่นคงปลอดภัยนะครับสร้างความเชื่อมั่นในกลุ่มของลูกค้าเราก็คิดว่า มันจะมีเรียกว่าพื้นฐานของ ของ virtual banking เนี่ยผมเชื่อว่าพื้นฐานมันก็คือเทคโนโลยีแล้วเราจะทำยังไงเรื่องของการวางแผนเทคโนโลยีให้ปลอดภัยนะครับเราจะต้องทำอะไรก่อนหลังเราจะต้องทำอะไรหนักทำอะไรเบานะครับให้มันสอดคล้องกับเรียกว่าระดับของความเสี่ยงที่ที่มีอยู่นะบริบทนั้นๆนะครับเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์เรื่องของการไปใช้งาน third party ต่างๆนะครับในการที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้พัฒนาทุกอย่างขึ้นมาใช้เองก็ต้องมีการไปใช้งานบริการต่างๆจากผู้ให้บริการภายนอกเราจะควบคุมความเสี่ยงเหล่านั้นยังไงนะครับ
อืม
เราจะทำในเรื่องของ การบริหารจัดการ ตัวตนของลูกค้ายังไงอย่างเช่นเรื่องของ ไอ ดี ต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
การทำเรื่องของ Digital Identity Management นะครับเราจะ onboard ลูกค้ายังไงเราจะยืนยันตัวตนของลูกค้ายังไงมากน้อยแค่ไหนเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนสองชั้น ในในช่วงไหนบ้างนะครับที่เป็นการทำธุรกรรมที่มีความเสี่ยงนะครับก็ต้องมีการออกแบบต่างๆเหล่านี้รวมไปถึงเรื่องของ Data Security นะครับเพราะว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็มีผลบังคับใช้แล้วฉะนั้น Virtual Banking ที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ การประมวลผลเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลดิจิตอลหมดแล้วนะครับเราจะไปเก็บไว้ที่ไหนเราจะจัดการมันยังไงให้ปลอดภัยนะครับรวมไปถึง
อืม
เรื่องสุดท้ายก็คือ เรื่องของการเฝ้าระวังตรวจจับความผิดปกติที่ที่จะเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของธุรกรรมที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตต่างๆแล้วก็ทั้งในเรื่องของการถูก ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีทางไซเบอร์ด้วยก็จะต้องมีในเรื่องของ ความสามารถในการเฝ้าระวังและตรวจจับตรงนี้ด้วยครับเราก็คิดว่าไททันเองเราก็มี ผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้าไปให้คำปรึกษาครับวางแผนแล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาต่อภาพนะครับให้กับ virtual banking ต่างๆที่ที่สามารถทำให้ เขา บรรลุเป้าหมายทางธุรกิจโดยที่ยังสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสมครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่พลและจนกว่าจะพบกันใหม่ใน Bluebik Talk Podcast อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.